Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะอยู่กับหน้าค่ายของสกอต168ผู้ชมนะเป็นค่ายใหม่ครับผมเป็นค่ายใหม่ล่าสุดเลยนะผู้ชมนะก็ลองมาจัดครับผมกับบาคาร่าเลยกันผู้ชมนะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งผมลองเปลี่ยนดูมั่งครับผม ลองเปลี่ยนค่ายดูมั่งครับผู้ชมนะว่าเผื่อมันจะลั่นให้ผู้ชมนะ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์นะขอดูเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วกันนะผมว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เสมอกับน้ำเงินเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะแต่ว่าแดงเยอะสุดมาโอเคครับผมขอเล่นแดงแล้วกันนะขอแบบสบายสบายแล้วกันแดงทุกไม้นะผู้ชมนะ <laughs> เอาอีกแล้วจะรอดไหมครับผม ก็ลองลุยดูผู้ชมนะดูตามเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าเขาไพ่ตอนนี้ roadmap มั่ว roadmap มั่วเขาไพ่หลักมั่วจับจุดเอาเลยครับผมคือว่าที่จะไม่ให้ปวดหัวอย่างเก่งเอาเราใส่ไปที่8ไม้ เราโดน5ไม้ก็ถือว่าคุ้มแล้วผู้ชมนะ ยังไงล่ะยังไงล่ะเพื่อนโพกเข้ามาหนึ่งทีครับผมโอ้โหกะโหลกร้าวไปดิครับ <laughs> เรียบร้อยเอาดิโดนครับผม <laughs> โอ้โหแม่ง7-6นะเหยียบกินกันไปดื้อๆเลยผู้ชมนะ เอาละตอนนี้ก็เรียบร้อยมาหนึ่งไม้ชมนะ คราวนี้เราคิดยังไงเราจะจัดแดงทุกไม้ชมนะคือใส่แดงแม่งทุกไม้ไปเลย แต่จังหวะการวางลงไปนะชมนะการวางลงไปอ่ะ สมมติว่าเราไม่มั่นใจนะที่ว่ามันจะมาแดงก็อย่าไปใส่เนี่ยนะชมนะถ้าอยากให้ดีอ่ะ10,000อ่ะลงไม้ละพัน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 เสมอเสมอกันไปอ่ะอย่างน้อย10ไม้เราโดนสัก8ไม้อย่างเงี้ยก็กำไรชมนะถึงจะไม่เยอะก็กำไรของเราอ่ะ บอดไปแล้วครับผมยังไงยังไงล่ะครับเปียงโอ้โห สองไม้แตกหมื่นครับผมโอ้โหสกอตร้องครับผมบอกเลย วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งของเดือนใหม่ครับผู้ชมนะก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะที่ว่าติดตามผมมาโดยตลอดเลยครับผม หวานเจี๊ยบเลยผู้ชมนะอ่ะ10,000นะผม 10,400เอาไปดีครับ ไม้นี้ก็เบาๆผู้ชมนะมั่นใจที่เสมอจะมาว่ะ มั่นใจมากกว่าแดงอีกผู้ชมนะ เพราะว่าแถวหนึ่งแถวสามมีเสมอขาดกันแถวสองยังไม่มีเลยแถวสองแถวสองแถวสี่แถวห้าแถวหกยังไม่มีเสมอไม่แน่มันต้องมาแล้วแหละ มันต้องมีสักไม้ที่จะต้องมาแน่นอนผู้ชมนะ เปิดมาเอ้า แมงบอดอีก ตายละ ตายละครับตายที่ไหนครับผมโอ้ยโดนดิครับโอ้ย ยิ้มรอเลยน้ำเงินยิ้มรอเลยครับผมไม่ทันครับผมเรียบร้อยดูดิแม่งซุบซิบเลยโดนสามไม้ติดซุบซิบเลยครับผม เอาดิเฮ้ยเพิ่งมานะเพื่อนเพิ่งมาครั้งแรกนะเพื่อน ใจเย็นเย็น โอ้โหสามไม้ติดก็ถือว่าแจ๋วชมนะ ยืนยันต่อไปผมที่จะเป็นแดงชมนะแต่ก็เบาๆไปแล้วกันนะผม อย่าไปใจร้อนนะผู้ชมนะตอนนี้ลักษณะแถว1แถว3สังเกตไปด้วยนะไม่ใช่ใส่มั่วตัวเขียวไปนะผู้ชมนะสังเกตก่อนลงนะไม่ใช่มาปุ๊บโอ้โหใส่สูตรตัวร้ายดีกว่าผมแม่งตัวร้ายบอกแดงทุกไม้จัดแม่งตามไปเลยโอ้โหก็อย่าตามเยอะผู้ชมนะ <laughs> ดูสถานการณ์ด้วยครับผม นั่นไงว่าแล้ว โดนครับผม ไม่เป็นไรนะจับจุดถูกครับผมเราเบาไม้นี้เราเบาผมไม่ต้องไปกลัวครับผมเหลืออยู่ที่ 10,000 นะผู้ชมนะ เนี่ยเปอร์เซ็นต์แดงมาแน่นอนจังหวะนี้เปอร์เซ็นต์แดงหน้ามาผู้ชมนะเพราะว่ามันต้องเป็น 3-1 แดง3น้ำเงิน1แน่นอนอ่ะดูดิตัวนี้เราอยู่แถวที่4นะ เปอร์เซ็นต์มาแน่นอนเพราะว่าตอนนี้แถว1แถว3แถว4มันก็คงจะเป็นหน้าขี้แหละแต่เพราะว่ามันมีเสมอไงเราเลยอ่านไม่ออก1 2 3 4ตอนนี้เราอยู่แถวที่4คือแดง3น้ำเงิน1เปอร์เซ็นต์มาแน่นอน อ้าว ว่ามาดีน้องหมวยว่ามาดีว่ามาดีกะโหลกร้าวไหมครับผมดอกนี้ดอกนี้ดอกนี้สีแต้มไม่ดึงด้วยเอ้ามีสิทธิ์เรียบร้อยว่าแล้วไง เห็นไหมล่ะถ้าแดงไม่ดึงอ่ะยังไงก็เสร็จเราครับผมกะโหลกร้าวไปอีกหนึ่งทีครับผม <laughs> เอาโอเคครับผมพอละหอมปากหอมคอผู้ชมนะกับค่ายใหม่นะของ scot168 นะผู้ชมนะก็โอเคผมจบกันไปที่ 20,000 แบบสวยๆงามๆชมนะก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ